ก็สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็ จะมาทำโปรแกรมไฟเขียวไฟแดงนะครับ ก็มีน้องคนนึง request มาถามในเพจว่าอยากให้ทำเป็นตัวอย่างนะครับก็ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเริ่มต้นเลยก็นำ label นะครับมาวาง และปุ่ม start นะครับก็นี่เป็น เพียงจุดเฉยๆนะครับ จะเอาเป็นสัญลักษณ์เอามาอะไรมาวางก็ได้นะครับ แล้วก็ timer นำ timer มา อยู่ 3 ตัวนะครับ ก็ ปรับค่า interval ให้เป็น 1 วินาทีทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ จากนั้นก็ เราก็มาทำการเขียนโค้ดเลยนะครับ ประกาศตัวแปรมา 3 ตัวครับ ตัวแปรเก็บไฟแดงนะครับ มันจะตั้งเป็น 5 วินาทีนะครับ แล้วก็ ไฟเหลืองนะครับ เป็น 3 วิ แล้วก็ เป็น 5 วินาที ก็ดับเบิลคลิกที่ timer 1 นะครับ <coughs> timer 1 ก็ทำการเช็คเลย if มากกว่า 0 ซึ่งมันมากกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็ ให้ ตัวนี้ label 1 เป็นไฟแดงนะครับ และลบค่านะครับ ลบเท่ากับ 1 และผมจะโยนค่าให้ดูตัวนี้นะครับ label 4 นะครับ label 4 เท่ากับ ก็รันดูขั้นตอนนี้ก่อน ปุ๊บเราลืมใส่ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกที่ปุ่ม start แล้วก็ timer 1 dot start นะก็จะเป็นนับถอยหลัง แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการเช็คอีกนะครับ ถ้า เวลาน้อยกว่า เท่ากับ 0 ก็รีค่าเลยนะครับ ทำการ โยนค่ากลับไป นี่ต้องเป็นสีดำนะครับ black สีดำ ตรงนี้ลบค่า ตรงนี้โยนค่าไป เดี๋ยวลบออกก่อน ตัวนี้ลบออก นะครับ แล้วก็สั่งให้ timer 2 ทำงาน timer 2 มีคลิกที่ timer 2 เลย และ copy ตัวนี้มานะครับ วางลงไป นะและ เราจะสั่งงานให้ตัวนี้ตัว timer 1 หยุดการทำงาน stop เมื่อ stop ปุ๊บเนี่ยก็ตัว timer 2 ทำงานต่อทันทีนะครับ timer 2 เราใช้ตัว yellow นะครับ ก็ yl มากกว่าอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น label 2ไม่ใช่ label นะครับ label 2 แล้วจากนั้นก็สั่งการให้ timer 1 timer 2 dot stop มันจะไว้ข้างล่างก่อน และ timer 3 dot start นะครับ ผมคลิกที่ timer 3 แล้วนำบัตรโค้ดตัวนี้ ที่วางลงไป เราใช้ green ต้องเป็น label 3 ตรงนี้ปรับเป็น green นะครับไฟเขียว นี่ต้องเป็น yellow ที่วางนะครับ เป็น label 3 และ timer 3 timer 1 ทำงานต่อ โอเค ลองดูครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไฟแดงทำงานไหมไฟแดงไม่ทำงานนะครับ timer 1 dot start คลิกไปอีก ตรงนี้เราก็โยนค่ากลับไปนะครับ โยนค่ากลับไป ต้อง stop ก่อนแล้วก็โยนค่า เท่ากับ5เท่ากับ3โอเคลองดูทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับถ้าท่านจะใส่เป็น60วินาทีเนี่ยก็ ปรับตรงนี้เป็น60แล้วก็โยนค่าเป็น60ประมาณนี้นะครับโอเค ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ